สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับ วันนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ฮ่องป่งก็ได้ก้อยขมต้มแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยแต่ว่าก้อยสุกนะครับเด้อมื้อนี้ช่วงนี้เอาใส่เอาใจสายสุกก่อนครับ <laughs> โอ้โหพี่น้องเด้อ อืมขมอำลำเลยเด้อครับเด้อ ได้ อันนี้มะนาวนะพี่น้องได้มะละมะละไอ้เฮิรนหยังมะละมะระขี้นกน้อยนะพี่น้องเนาะ บักหลายหนึ่งนะครับ โอ้ยพุ่นนะ เอามานี่แซ่บๆด้วยกันเด้อเอาใจสายสุกก่อนมานี่งดงดกินดิบกันช่วงนี้พี่น้อง <laughs> อันนี้จะเป็นต้ม ต้มแซ่บพี่น้องต้มแซ่บเครื่องในนะครับเนาะ อืมบ่ได้กินโดนแล้วครับเนื้อเนาะ เอามื้อนี้ มื้อแรกแหกหมานกินเนื้อก่อนมื้อนี้ <laughs> แต่ว่ากินสุกก่อนพี่น้องมื้อนี้ มามาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องเนาะ จะมี เอ่อข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวนำเด้อมื้อนี้เด้อทิบข้าวงามแหละนะครับ มาเบาไหลจวดเลยพี่น้องเด้อ สดน้ำมันฮ้อนก่อนอืม อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> มามาบัดนี้ จวดจวดนำกันเด้อ อืม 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 ขมอำลำเลยพี่น้อง อืม มาหน่อยแซ่บครับพี่น้อง ยอดสะเดาแล้วครับเด้อ สะเดาลวก <laughs> ว่ามันเป็นสะเดาลวกสะเดาเผา กรอบๆเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ ข้าวบ้านหยุดนะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์มาเนี่ย กินก้อยกันเรียกว่าก้อยสุก อืมสุกดีกว่าพี่น้อง อืม อืมพอดีกินเลยพี่น้องอืม เวลาหน่อยหน่อยมันแสบกว่าหน่อยใหญ่ ตัวทิน อืม มันจะมันจะมีเนื้อมากเลยจะทิน อืมซับตอนละเอียดไรพี่น้องมันก็เลยยุบยาก ต้องใส่สิบมุมบวงอ่ะพี่น้อง ยุบบ่ค่อยได้เลย อืม เผาจนไหมบ่เนี่ย สะเดาเขา อืม เหนียว เอ็นแก้ว อืม คักครับพี่น้อง ไม่ได้กินโดนเลยเนี่ย เดี๋ยวสายเด็บจัดให้นะครับเด้อ อดใจรอก่อน <laughs> แก่ไม่ได้ บรรยากาศ ร่มเย็นเลยพี่น้อง ร่มเย็นนี่เดียว ร่มเย็นบ่อยๆ อยู่ข้างบ้าน ช่วงนี้กินผู้เดียวกันนะครับเด้อ ผู้ใดถามหายายดอนก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อืม แซ่บของแท้พี่น้อง ก้อยขม ต้มแซ่บแต่ว่าก้อยสุก เป็นอาหารบ้านๆนะครับง่ายๆ อืม เจ้าถิ่นเว้ย อืม เด้อพี่น้องแซ่บนำกัน อืมยุบยากครับ บ่หม่อมบวงคือว่าแล้ว อืม ลองข้อดีขนาดพี่น้อง อืม อืม เริ่มเย็นเลยพี่น้อง เย็นมากจะเป็นไข้เลย ไวขนาด อืม เจ้าถิ่น ตักอะไรพี่น้อง หยุดหยุดหยุด อืมขมดีขนาดนี้ อืม สดบัดใดก็แซ่บบัดนั้นพี่น้อง ไม่ได้กินโดนแล้วเนี่ย อืม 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 อีกคำพี่น้อง กินยังแซ่บ อืมอืม ยิ้มครับไปพี่น้อง เจ้าทิน อืม อืม เจ้าทินมาพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องก็ได้ก้อยขมต้มแซ่บนะครับ เป็นแบบสุกนะครับเนาะแซ่บของแท้นะครับเด้อนะครับบ่ได้กินโดนเลยพี่น้องกินเนื้อเนาะนะครับก็เพิ่งไม่ได้กินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับเนื้อบ่ได้กิน ก็ ยังแซ่บเพื่อเก่านะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเอาเอาสายดิบเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้เอาสุกก่อนพี่น้องเนาะนะครับ จะได้ขอบขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่แก่ติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับเด้อ อ่าเป็นกำลังใจฮ่องป่งในเหตุคลิปดีๆต่อไปนะครับช่วงนี้ก็หายไข้เลยล่ะพี่น้องนะครับอาการดีขึ้นหลายๆนะครับครับ ขอบคุณอ่าพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับเนาะเอาก็จังไดก็อย่าถิ่มอย่าปากันนะพี่น้องเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์น้ำกันที่เก่านะครับ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อนเป็นอาหารบ้านๆง่ายๆนะครับเป็นเป็นแบบเนื้อแต่ว่าแบบสุกนะครับเนาะ กินกับมะระหน่อยๆโอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ